คุณขาวันนี้วันอาทิตย์อีกแล้วนะ วันนี้วันที่เก้า เราก็มานั่งทานที่นี่อีกแล้วอะ หาอากาศเย็นนั่งไง ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่ามาประมาณนี้ทุกวัน ที่เดิมคุณ นี่ สกิปปี้ ไฟ โน่นโน่น มาที่เดิม ข้างนอกก็มีร้านไก่ทอด แมคโดนัลล์ อีกแล้ว เป็นที่ชอบชื่นชอบชลบุรี เซ็นทรัลชลบุรี มีแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายแล้วก็กาแฟ อันนี้เราก็สั่งกาแฟ กาแฟอันนี้คือคาปู แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็นักเก็ตแล้วก็ ไก่ สองชิ้น คนเขาก็เยอะดีนะคือเข้ามาหาอากาศเย็นนะแต่ข้างนอกก็ลมดีนะน่ะ นั่งตรงนี้มันใกล้ที่ล้างมือไงชอบ คุณลมก็นั่งเล่นไปเดี๋ยวสักพักนึงดิฉันก็ไปเดินในห้าง แล้วก็ไปดู ยูนิโค ยูดู เอช แอนด์ เอ็ม โอเคเดี๋ยวไปเข้าอะไรดีอ่ะ คุณคะวันนี้เรามานั่งที่เซ็นทรัลอีกแล้วล่ะ ที่แมคโดนัลล์เนาะ ได้มาหนึ่งเซต นึกขึ้นได้ตอนหมดแล้วอีกแล้วอ่ะ เลยมาถ่ายไว้ อืม คุณสาก็มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย อืม มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ซามูไรอ่ะ ซึ่งเราเปิดแล้ว อ๋อข้างนอกมันเขาก็มี อะไรนะ เออมีจริงๆด้วยอ่ะเดี๋ยวออกไปเดินข้างนอกก่อน ไปเดินนอกเดี๋ยวมานะ ไปเดินนอกก่อนไปถ่ายข้างนอก วันนี้ไม่รู้จะไปไหน ก็เลย ออกมาเดินเล่น ที่เซ็นทรัลชลบุรีอีกแล้วคุณ แล้วชอบออกมาข้างนอกเนี่ย เพราะว่าเขาก็มี ของขายเนาะ แต่ว่าเราไม่สามารถเอาเข้าไปกินข้างในได้ของ แมคโดนัลด์เนาะ มันก็น่าเกลียดไง เราอยากนั่งเล่นแล้วก็ สั่งอาหารมา แล้วก็นั่งไป บรรยากาศเขาดีดีคุณ อากาศข้างนอก ตรงนี้ไม่ไม่ร้อนเลยอ่ะ อันนี้คือร้านไก่ทอด เราไม่กล้าซื้อเข้าไปข้างในให้คุณลมอ่ะ อันนั้นคืออะไรนะ โบราณ มองไม่เห็น คืออะไรอ่ะ หอย อ๋อ หอยทอดผัดไทยโบราณ ตรงนี้สวย รูปปลา เมื่อกี้มาเกือบไม่ได้ที่จอด พอดีเข้าถูกทาง อีกคันหนึ่งออก เราเลย เข้าเลย นั่งอยู่บ้านมันก็ร้อนนะคุณ แล้วแอร์ตอนเนี้ย เคยเปิดแล้วมันใช้ไม่ได้ กำลังจะเรียกช่างไปซ่อม ยังหาช่างไม่เจอเลย ก็เลยเออ ไม่ได้ ไม่ได้ซ่อมอ่ะ แล้วมานั่งหาอาหาร ทานที่นี่เอา แล้วก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆ นี่ไงเซ็นทรัลชลบุรีนะ อินฟินิตี้วันนู่นน่ะ สูงสูง เราเห็นตั้งแต่เขากำลังก่อสร้างอยู่ เดี๋ยวไปเดินเล่นข้างในต่อ เมื่อวานนี้ก็ ทีม YouTube ส่งมาเกี่ยวกับ เอ่อคนที่เป็น ยูทูบเบอร์ของเขาเนาะ ให้กำลังใจกัน แล้วก็ให้ดูว่าเขาทำอะไรกัน มันถึงจะพัฒนา YouTube ของแต่ละคน ก็รู้อยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบ มากมาย คุณลมนั่งอยู่ข้างในนู้น เดินเล่นก่อน วันนี้โล่งมาก วันนี้วันเสาร์ ที่ แปด มิถุนายน อาทิตย์หน้าก็จะตรงกับวันวันเกิดคุณลมและ สิบห้ามิถุนายน ไม่รู้ว่าเขาจะ ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า แต่เห็นบอกว่า จะพาไป นั่ง สวดมนต์ภาวนา โอ้วันนี้เขามีเซลล์นะคุณ เซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้อะไรบ้างเราก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะ ไนกี้ เซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณ สองพันสองร้อย มั้งรองเท้านะ เออข้างในเขาก็มี เนี่ยแต่ว่าไม่เข้าไป เกรงใจถ่ายคนใกล้ๆก็ เกรงว่าเขาจะไม่ให้ ไม่ให้ถ่าย ถ้าถ่ายอย่างนี้เขาคงไม่ว่าหรอก สองร้อยห้าสิบบาทเซลล์ อ๋อของกางเกงยีนนิยม ยีนนิยม โรบินสัน สวยงาม ดูไปชอบ นี่เลยแบรนด์ พาคุณสามีมาแล้วก็พาไปนั่งแล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วย ซื้ออาหารแล้วก็นั่งไปยาว คริสเตียนดิโอ ไปดู เอช แอนด์ เอ็ม หน่อยสิ ว่าลดราคายังไง เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม นี่ของสวีเดนมั้ง เออแต่ก็มีราคา ที่เหมือนลดราคากลางปีเนาะ อืมนี่ร้อยห้าสิบเก้าเอง เออเดี๋ยวดูลองเข้าไปดูแล้วก็เลือกดูสักหน่อยดิ แต่เสื้อผ้าข้างในก็ เยอะมากแล้วว่าที่บ้านอ่ะ แล้วก็เอาเก็บไว้เวลาเผื่อไป ไหนแต่ไหนโอ้นี่สามร้อยห้าสิบเก้า เออเราก็มีของเราอยู่นะเนี่ยอยู่ที่นู่นแต่ไม่กล้าใส่หรอกเพราะมันเหมือนเบบี้มาก ก็เลยยังไม่ได้ใส่ อันนี้ร้านยืดเปล่า ยืดเปล่าทำนองนี้ โอ้ โหนี่คนซื้อเยอะอ่ะ จะซื้อไปให้คุณสามีก็ คุณสามีก็ยังไงอยู่ ไม่อยากได้แล้วของ บอกเยอะไปหมด อืมที่นี่เขาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซ็นทรัลเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกเจ้า หรือว่า ร้านที่ร่วมก็ไม่รู้นะ โอเค แค่นี้ก่อนนะเพื่อน โอเคจ้า